ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ นำลูกเจ้านำทรัพย์นะครับ มาแนะนำนะครับเผื่อพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ ตัวนี้เป็นนำทรัพย์นะครับ บวก ยอดเพชร นำโชคนะครับ พ่อเป็นนำทรัพย์แม่เป็นยอดเพชรบวกนำโชคนะครับ ก็ อายุราวๆห้าเดือนครับ สวยโครงสร้างดีนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าใครชอบสไตล์ ชนบนนะครับ ชนบนประกบกัดชนบนนะครับ สไตล์ยุคใหม่ของสามเอี่ยวครับ ลองแนะนำครับ ชุดนี้นะครับ ลองไป ไว้ชนไว้เช็คดูนะครับ สวยนะครับ ไม่มีตำหนิครับตัวนี้ครับ สวยโครงสร้างนี้ครับ น่าจะไปได้ถึงสองเจ็ดหรือสองแปดครับตัวนี้ หน้าตาสลาดนะครับ หน้าตา เรียวเล็กนะครับ ก็นี่ผมก็เปิดไว้ที่ สิบห้าใบแดงครับ สิบห้าใบแดงไม่รวมค่าเดินทางครับสำหรับ หนุ่มน้อยวัยห้าเดือนนะครับ หากพี่น้องท่านไหนสนใจก็ ทักไลน์เข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมจะ ทิ้งเบอร์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ